ดอกใหญ่ดอกออกมากบาน
อันนี้เป็นลูกแล้วครับ ที่เราคัดไว้นะครับ ตัวนี้กำลังบาน
แหนงมันนี่
รีออกเลยป่ะ
เดี่ยวเลย กินอาหาร
อันนี้ดูดูแล้วเป็นเพศเมียนะครับ อันนี้เป็นดอกกระเทย ต่างกันไม่มากนะครับ ดูดูนะสวัสดีครับนะครับ พี่น้องบ้านเฮานะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องวิถีนกนะครับ โดยบ่าวนก วันนี้เราจะมาคัดเพศนะครับ มะละกอนะครับที่บ่าวนกปลูกไว้นะครับ ก็ให้ลุงนะครับมาช่วยดูให้นะครับ เพราะว่า ปลูกปีแรกก็ยังคัดไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาคัดเพศกันยังไงนะครับสำหรับมะละกอนะครับ
ที่ว่ามีเกสร
อันนี้คือดอก
ดอกตัวเมีย นี่ เพศกระเทย
ใช่ครับกระเทยมันเบิ่งยังไง
นี่เบิ่งดอกมันนี่ดอกมันกิ่วทั้งนี้ ต้นนั้นดอกดอกตัวเมียมันสี ดอกตัวเมียมันสีอ้วนออกมาเลย
ตัวนี้มีอยู่บ่
ตัวนี้ กระเทย
ตัวนี้กระเทยกระเทยนี่เอาไว้
กระเทยกระ กระเทยเบิดสุดส่วนกระเทยเอาไว้เบิด
กระเทยปัจจุบันเอาไว้
เอาไว้
แต่ว่าเขาเลือกไว้ต้นเดียว
เอาไว้ต้นเดียว ตัวนี้ตัวเมียทั้งสอง
นี่บ่ครับตัวเมียมันยาวๆจังซี่บ่
แม่ นี่ละเบิ่งดอกมันก็หัวนะต้นก็แม่น
อ๋อ ยาวๆ ตัวเมียเราก็เลือกเอาไว้คือกัน
เดียว ตอนนี้ตัวไม่เพศกระเทยเด้
แต่ กระเทยนี่มันสิได้ผลผลิตดีกว่ากันบ่ครับหรือแนวใด
กระเทยมันเป็นบักฮุงยาว ตัวเมียนี่สิเป็นบักฮุง ปลอม นี่ เมีย นี่กระเทย อันเราบ่มั่นใจเราแกะเบิ่ง
ตัวนี้กระเทยเบิดบ่นี่
กระเทยว่ามันมันกระเทยอยู่ แล้วตัวนี้มันก็เห็นดอก
เลือกเลือกเอาต้นสมบูรณ์ไว้
ต้นสมบูรณ์ต้นใหญ่กว่าหมู่ไว้ นี่คันเราบ่มั่นใจ แกะเบิ่ง มันสิมีเกสร
อันนี้คือดอกกระเทย
กระเทยเอากระเทยไว้
ครับ
เป็นกระเทย
อันนี้กระเทยแม่นบ่ครับ
แม่นต้นก็กระเทย มันบ่ทันรู้ ต้นกระเทยต้นกระเทย
แต่เลือกเอาตัวสมบูรณ์ไว้
แม่น มันเบิ่งบ่ยากดอก มันกระเทย ดอกดอกยาวคือหยัง ดอกเพศกระเทย
ดอกกระเทย
กระเทย แต่กระเทย นี่ก็กระเทย ตัวนี้บ่ฮู้ ว่าออกดอก ตัวนี้กระเทยนี่ก็กระเทย
ตัวเมียนะครับเนี่ย
แม่น
แกะแกะให้เบิ่งหน่อยครับมันเป็นยังไง
ตัวเมียคือไม่มีเกสร
โอ้เป็นจั่งซี้เนาะครับเนาะ
นี่คือ เมียทั้งสอง ตัวนี้กระเทย นี่ก็ตัวเมีย ตัวนี้กระเทย นี่เป็นตัวเมีย นี่ก็กระเทยคือกันกระเทย
อันนี้ตัวเมียบ่ครับนี่
กระเทย บ่กระเทยเบิด
กระเทยเบิดบ่
แม่นกระเทยเบิดซุต้น ตัวนี้กระเทยนี่กระเทยกระเทยเบิด
แสดงว่าตัวเมียจั่งซี้
เนี่ย มีเกสร
โอ้ครับ
ตัวเมียทั้งสองตัวนี้ ตัวนี้ก็ตัวเมีย กระเทยตัวน้อย ที่จะว่า น่าไว้ น้อยต้นเมื่อไรเลย กระเทย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งดอกน้อยๆมันบ่
อืม
นี่กระเทย
ตัวเมียมันสิบ่ยาว ตัวเมียมันก็อุปูออกมาเลย ดอกเห็นดอกเห็นสัตว์ กระเทย
นี่คือความแน่ใจบ่ครับ
แม่นคือกันเลยกระเทยอยู่เบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ก็กระเทย เพื่อความบ่มั่นใจเราก็แกะเบิ่ง เออมันจั่งแม่น นอน
เอาตัวที่มันมีดอกเกสรนำ
เออมีจงตัวดอกเกสรไว้ นี่กระเทยคือกัน ตัวนี้จั่งแม่นตัวเมียนี่ เบิ่งดอกมัน กระเทยว่าอยู่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวเมีย ตัวนี้ตัวเมียบางทีนี่เบิ่งดอกมันก็ฮู้
นั่นยาวออกดีบ่ครับ
แม่นนี่ตัวตัวนี้ก็อาจเป็นตัวเมียแต่ว่ามันก็แต่อันนี้ดอกให้มันออกดอกก่อนจ้ะจั่งเอา
ครับ
นี่ตัวเมียตัวนี้กระเทยอยู่นี่ ตัวเมียตัวนี้กระเทยอยู่
ตัวนี้คัดเพศไปแล้วบางส่วนนะครับ บางต้นก็คัดบ่ทันได้ บางคนมีตัวเมีย
เมียตัวนี้ เอา
ตัวเมียต้นใหญ่เลย